มาชมกับบรรยากาศนะล่าสุดนะครับ นี่กำลังจะมา
ลูกเฮาเรียนนะคะ
ขอ
ลูกเฮาสิสอบก็เอาอธิษฐานเอานำนางรำ
นะครับ มาชมบรรยากาศตรงนี้นะครับ
แล้วก็ส่งไปหาเอฟซีทั่วโลกนะคะ
บรรยากาศ หน้า
ขอให้นะคะ
เจ้าแม่โสระพีนะครับ
ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ฤทธานุภาพนะคะ ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในนะคะ กกอกนี้นะคะ ส่งผลบุญให้เอฟซีนะคะ ทั่วโลกนะคะ พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่เบิ่งอยู่เด้อค่ะ ขอให้พี่น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวย โชคหมาน เจริญเจริญนำกันเด้อค่ะ สาธุ สาธุค่ะ ไปกันเลยค่ะ เป็นจังหวะภูไทยนะคะ
นี่นะครับ มาดูข้างๆ เอานะครับ
ได้ล่วงเกินนะคะ ขอให้เจ้าแม่นะคะทรงยก
ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามด้วยนะครับ
ยิ่งๆ นะคะ
ฝากด้วยนะครับ
ป้านกพิษณุโลกนะคะ
นี่ก็มีพี่ช่องแดนเดอร์มานะครับ
โสระพี วันนี้ลูกขอขมา ล่วงเกินด้วยกายวาจา แม่ไม่ถือสา ขอโทษแม่ให้ วันนี้กลับมา วันทาขอบคุณแม่หลาย ให้โชคลูกมีเงินใช้ ขออภัย ขออโหสิ ลูกขอวันทาด้วยความภูมิใจ ลูกขอวันทาเทวธิตาด้วยความภูมิใจ ลูกขอแม่ประทานให้ ลูกให้สมใสแม่โสระพี จิตตะจิตตัง วันทานังขอผู้เสมา แม่ตะเคียนนามโสระพี ผู้เป็นเพียงมามา ลูกเก้าดอกบอกเล่าอธิษฐานในใจ แก้บนตามสัญญาไว้ วันดาไว้ในจิตใจ สุดแสนดีใจ เตรียมของไหว้เทวธิตา มีฤทธิ์เครื่องหอมแพรวา พร้อมด้วยเงินตรา 5 บาทใส่ไว้ ลูกขอวันทาเทวธิตาขอลากลับบ้าน หากแม่เมตตาสงสาร นอนหลับฝันหวานให้โชคได้ชัย ลูกจะกลับมา บูชา แป้งปองใหญ่ ขอบคุณโชคแม่มอบให้ ดีใจหลายแม่โสระพี แม่โสระพี วันนี้ลูกขอขมา ล่วงเกินด้วยกายวาจา แม่ไม่ถือสา ขอโชคแม่ให้ วันนี้กลับมา วันทาขอบคุณแม่หลาย ให้โชคลูกมีเงินใช้ ขออภัยขออโหสิ ลูกขอวันทาเทวธิตาด้วยความภูมิใจ ลูกขอแม่ประทานให้ ลูกให้สมใจแม่โสระพี จิตตะจิตตัง วันทนังขอปูเสมิ แม่ตะเคียนนางโสระพี ผู้เพิ่นนี้ยังมาบาน ลูกเก้าดอกบอกเล่าอธิษฐานในใจ แก้บนตามสัญญาไว้ วันทาไว้ในเมตตัญจา สุดแสนดีใจ เตรียมของไหว้เทวธิตา มีฤทธิ์เครื่องหอมเทวา พร้อมด้วยเงินตรา 5 บาทใส่ไว้ ลูกขอวันทาเทวธิตา ขอลากลับบ้าน หากแม่เมตตาสงสาร นอนหลับฝันหวานมีโชคได้ชัย ลูกจะกลับมา บูชาด้วยแป้งปองใหญ่ ขอบคุณโชคแม่มอบให้ ดีใจหลายแม่โสระพี อีกรอบหนึ่งนะคะ ขอให้ FC ทุกท่านนะคะ ที่ชมอยู่นะคะ ได้รับโชครับชัยคือกันกับป้านกพิษณุโลกนะคะเด้อ ให้ FC เจริญเจริญสุขสุขคนนะคะ
นะครับ ติดต่อนะครับ
แม่โสระพี วันนี้ลูกขอขมา ล่วงเกินด้วยกายวาจา แม่ไม่ถือสา ขอโชคแม่ให้ วันนี้กลับมา วันทาขอบคุณแม่หลาย ขอโชคลูกมีเงินใช้ ขออภัยขออโหสิ ลูกขอวันทาเทวธิตาด้วยความภูมิใจ ลูกขอแม่ประทานให้ ลูกให้สมใจแม่โสระพี จิตตะจิตตัง วันทนังขอปูเสมิ แม่ตะเคียนนามโสระพี ผู้เพิ่นมีเตียงมาว่า ธูปเก้าดอก บอกเล่าอธิษฐานในใจ แก้บนตามสัญญาไว้ วันทาไว้ในเมตตัญชา สุดแสนยินดี เตรียมของไหว้เทวาธิตา มีฤทธิ์เครื่องหอมบูชา ด้วยเงินตรา 5 บาทใส่ไว้ ลูกขอกราบไหว้เทวาธิตา ขอลากลับบ้าน หากแม่เมตตาสงสาร นอนหลับฝันหวานให้โชคได้ชัย ลูกจะกลับมา ถูทาด้วยแป้งฟองใหญ่ ขอบคุณโชคแม่มอบให้ ดีใจหลายแม่โสระพี
นี่คือป้าจำลองนะครับ ร่วมแจมด้วยนะครับ
ธูปเก้าดอก บอกเล่าอธิษฐานในใจ แก้บนตามสัญญาไว้ วันทาไว้ในเมตตัญชา สุดแสนดีใจ เตรียมของไหว้เทวาธิตา มีฤทธิ์เครื่องหอมแพรวา พร้อมด้วยเงินตรา 5 บาทใส่ไว้ ลูกขอวันทาเทวาธิตา ขอลากลับบ้าน หากแม่เมตตาสงสาร นอนหลับฝันหวานให้โชคได้ชัย ลูกจะกลับมา ถูทาด้วยแป้งฟองใหญ่ ขอบคุณโชคแม่มอบให้ ดีใจหลายแม่โสระพี สิ่งใดที่ป้านกพิษณุโลกได้ล่วงเกิน ขอให้เจ้าแม่ค่ะจงอภัยอโหสิให้นะคะ ขอให้ลูก ขอให้หลาน ขอให้ทุกๆ ท่านนะคะ ที่มานะคะ ที่อธิษฐานอยู่ทางบ้าน ขอให้ได้รับโชค ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ปีใหม่นี้ขอให้เจริญเจริญร่ำรวยนะคะ ขอให้แม่อวยพรนะคะ สาธุ สาธุ สาธุ
การโดยรอบนะครับ จบกันไปแล้วนะครับ
นางรำเฮานะคะ ชุดนี้สิเป็นอีก แต่ว่าเฮาพักซะก่อนก็ได้นะคะ คุณดอนพร้อมหรือยังเนาะนะคะ พักเบรกฟังนักร้องเฮาซะก่อนนะคะ ผลงานเพลงหนึ่งที่คุณดอนเพิ่นสิฝากไว้นะคะ
จบกันแล้วนะครับ
ผลงานเพลงนะคะ คั่นตอนช่วงนางรำเฮาเปลี่ยนชุดนะคะ แต่ว่าเอาตอนนี้ล่ะ เอาสั้น
ผมจะนำคลิป
เซาอายแล้วนะคะ แต่ว่าเสียไปไสบุ
ช่องเปิ้ลตำระเบิดนะครับ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ